นิติศาสตร์ม.อุบลนะคะเพิ่นมีการจัดแข่งขันตอบปัญหากฎหมายวันรพีนะคะ โรงเรียนอำนาจเจริญนะคะคว้าถ้วยพระราชทานค่ะ ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะโดยคณะนิติศาสตร์จัดการแข่งขันตอบปัญหากฎหมายนะคะเนื่องในวันรพีระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับเกียรติจากดอกเตอร์นิติลักษณ์แก้วจันดีนะคะเป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์เป็นประธานและกานายณัฐกิจสังควัฒน์นะคะนักศึกษาชั้นปีที่สองคณะนิติศาสตร์ผู้รับผิดชอบโครงการนี้ได้กล่าวรายงานนะคะโดยมีนักเรียนมีตัวแทนจากโรงเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมแข่งขันจำนวนเก้าสิบทีมนำกันค่ะ ดอกเตอร์นิติลักษณ์แก้วจันดีคณบดีคณะนิติศาสตร์นะคะเพิ่นก็บอกว่าการแข่งขันตอบปัญหากฎหมายเนื่องในวันละพี่คณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะได้ดำเนินการจัดมาอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกคุณความดีและกระเทิดพระเกียรติ เทิดเกียรติคุณนะคะพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าละพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะคะสี่ทรงเป็นปรมาจารย์ด้านกฎหมายและกับเป็นบิดาแห่งกฎหมายไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะนิติศาสตร์ ได้รับพระบรมราชานุญาตจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศจะเห็นได้ว่าปัจจุบันค่ะเยาวชนรุ่นใหม่ได้สนใจในการพัฒนาศักยภาพของเจ้าของให้มีความรู้ความสามารถให้เข้าใจเรื่องของกฎหมายหลายยิ่งขึ้น ทางด้านของนายณัฐกิจสังควัฒน์นะคะซึ่งก็เป็นนักศึกษาผู้ที่รับผิดชอบโครงการนี้ค่ะก็บอกเพิ่มเติมว่าในส่วนของกิจกรรมในเทื่อนี้นะคะโครงการสโมสรนักศึกษาคณะนิติศาสตร์จัดให้มีการแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติคุณพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าละพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์บิดาแห่งกฎหมายไทยนิทรรศการแสดงผลงานรางวัลเกียรติยศของนักศึกษาและศิษย์เก่าเป็นต้นนะคะส่วนการจัดการแข่งขันกับเพิ่นได้แบ่งคำถามออกเป็นยี่สิบข้อนำกันค่ะคำถามเนื้อหาเกี่ยวกับกฎหมายแพ่งและกฎหมายพาณิชย์กฎหมายอาญากฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายปกครองกระบวนการพิจารณาคดีกฎหมายพิเศษว่าด้วยเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศและภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายนะคะสำหรับผลการแข่งขันตอบปัญหาเรื่องกฎหมายเนื่องในวันรพีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะรายละเอียดก็คือรางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนอำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญค่ะได้ถ้วยพระราชทานเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะส่วนรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งนะคะก็ได้แก่โรงเรียน แก่นนครวิทยาลัยมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ได้รับโล่รางวัลประธานศาลฎีกาพร้อมกับเงินรางวัล
ครับ
แปดพัน บาท และการางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ ได้แก่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยศรีสะเกษนะคะ ได้รับโล่รางวัลจากนายกสภาทนายความ พร้อมกับเงินรางวัล ห้าพัน บาทก็นับเป็นอีกหนึ่งพันธกิจของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ด้านการบริการวิชาการเผยแพร่ส่งเสริมให้นักเรียนและเยาวชนนะคะ ที่สนใจในวิชากฎหมายได้แสดงออกได้พัฒนาศักยภาพความรู้ประสบการณ์ในสายวิชากฎหมายนะคะ ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจเข้าศึกษาในคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หรือสถานที่ที่เพิ่นเปิดสอนในด้านของกฎหมายต่อไป